สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้โอเกอร์จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่อารันมาเล่ชนะเลสปาร์คไปนะครับสามต่อหนึ่งเซตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทางยูฟ่าเลยนะครับวันนี้ยูฟ่าทำคะแนนเป็น top scorer ของทีมนะครับซึ่งต้องบอกว่าแหมมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับยูฟ่าดนพรของเรานะครับโดยยูฟ่าครับวันนี้ทำไปสิบสี่แต้มนะครับโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับในการทำคะแนนของยูฟ่านะครับส่วนในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับวันนี้นะครับทีมทางด้านของอารันมาเร่เนี่ยโจมตีได้ไปห้าสิบเก้าคะแนนนะครับเลสปาร์คโจมตีได้ไปห้าสิบคะแนนครับการบล็อกครับวันนี้อารันมาเร่บล็อกไปเจ็ดนะครับเลสปาร์คบล็อกไปแปดนะครับแล้วการเสิร์ฟ ace ครับอารันมาเร่เสิร์ฟ ace ไปสี่เลสปาร์คเสิร์ฟ ace ไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆของอารันมาเร่นะครับก็ถือว่ายูฟ่าของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในเกมวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นการมีการส่วนร่วมกับเพื่อน ในเรื่องของเกมรับนะครับเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับทางยูฟ่าดนพรของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็อัตราในการโจมตีเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จังหวะการเล่นสามเมตรกลางสามเมตรหลังที่ยูฟ่าทำได้ในเส้นสามเมตรเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยนะครับโอ๊กมองว่ายูฟ่าเนี่ยก็จะมีการพัฒนาผลงานขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับโดยที่ตัวน้องเองนะครับมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับการได้มาร่วมเล่นกับทีมจากญี่ปุ่นครับในช่วงระยะแรกอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมีการปรับตัวปรับจูนกันบ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ถือว่ายูฟ่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับโอ๊กเชื่อว่าในอนาคตยูฟ่าจะทำผลงานได้ดีมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแต่ถือว่าอยู่ในเส้นทางที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับยูฟ่าดนพรนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นการสรุปสั้นๆสักนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ายูฟ่าก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับอ้าววันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับโอเกอร์ไม่สบายเพื่อนๆยังไงขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับ